สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำรายการยองยอยสตอรี่ค่ะ
ย้องหยอยสตอรี่ค่ะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ
ชื่อเบนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสเปคคอมค่ะ
ตามเราสองคนไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเจอเป้าหมายแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
อยู่ปีไหนคะ
ปีหนึ่งค่ะ
น้องมีความต้องการที่จะซื้อคอมไหมคะ
ซื้อโน้ตบุ๊กค่ะ
อ๋อ แล้วอยากได้เป็นสเปคประมาณไหนคะ
ประมาณไอคอน5ไอคอน7
อ่าแล้วราคาประมาณไหนอะคะ
อยากให้อยู่ประมาณ30,000ต้น
โอ้โห งบเยอะ เดี๋ยวพี่จะทำใบเสนอราคามาให้น้องเลือกนะ
ๆค่ะ
เอาสิ
วันนี้นะพี่ก็จะมาแนะนำโน้ตบุ๊ก2ตัวตามสเปคที่เราต้องการ ตัวแรกอะมันจะเป็น Dell ราคาก็เกือบ40,000นะแหละ แต่ว่ามันอะเป็น Core i7 ใช่ป่ะ แล้วเหมือนกับมันไม่ค่อยหนักด้วยก็แค่2โลเกือบ2โลครึ่งอะแรมมันก็จะอยู่ที่ประมาณ8จิก หน้าจอของมันก็
อืม
16.5 นิ้ว แล้วมันเป็น Full HD ด้วย แล้วตัวต่อไปอะมันจะเป็น HP อะมันจะถูกกว่า Dell 13,000ก็คือ HP ราคามันอยู่ที่ 26,000มันก็คอเดียวกัน แล้วก็สเปคก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ว่าน้ำหนักอ่ะมันจะเบากว่า
อืม
หน้าจอมันก็จะเล็กกว่าด้วยเนี่ยคือข้อเสียเปรียบของมัน แล้วเราว่าไงอ่ะ โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณน้องเขาดิ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราเจอคนสัมภาษณ์คนที่สองนะคะ
แม่ ไปบอกมาเช้า
พี่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อโน้ตบุ๊กหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้มีความจำเป็นค่ะ เอาไว้ใช้ทำโปรเจกต์
เรา อ๋อ พี่อยากได้สเปคประมาณไหนคะ
Core i7
อยากได้ราคาประมาณไหนคะ
ไม่เกิน30,000
คนนี้งบน้อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาใบเสนอราคามาให้พี่เลือกนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัดสิ
วันนี้นะคะเรามีใบเปรียบเทียบราคามาให้พี่ดูสองรุ่นด้วยกันก็คือระหว่าง Dell กับ HP ราคามันก็ Dell มันจะแพงกว่าอยู่แล้วก็คือประมาณเกือบ40,000มันเป็น Core i7 เหมือนที่พี่ต้องการ หน้าจอมันก็อยู่ที่ 15.6 นิ้ว memory มันก็8จิกแล้วก็น้ำหนักมันก็เกือบ3โลมันก็หนักพอสมควรอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น HP อ่ะ HP มันก็35,000 Core i7 เหมือนกัน memory มันก็8จิก น้ำหนักมันก็2.3 โลซึ่ง HP มันจะเบากว่าแล้วก็ถูกกว่าของ Dell แล้วพี่ต้องการแบบไหนอะคะ
พี่ต้องการเดล
ก็ขอบคุณพี่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ แหมมารยาท ตอนนี้นะคะเราก็เจอคนสัมภาษณ์คนต่อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
เรียนปีไหนคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ก็วันนี้นะคะพี่ก็อยากจะสัมภาษณ์เราว่าเราอะต้องการซื้อโน้ตบุ๊กไหม
ต้องการค่ะ
แล้วเราจะใช้ในเกี่ยวกับการทำงานประเภทไหน
Microsoft ค่ะ Office
อ๋อแล้วสเปคอะคะจะเป็นยังไง
ไอคอน5ค่ะ
งบประมาณนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
30,000ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่จะทำใบเสนอราคามาให้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะวันนี้พี่ก็จะมาเอาใบเสนอราคามาให้เราดูมันก็จะมีอยู่2ตัวระหว่าง Dell กับ HP นะ
ค่ะ
มันก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณเกือบ20,000นั่นแหละก็คืออาจจะน้อยกว่าที่เราตั้งไว้นิดนึงแต่มันจะเป็น Core i5 ตามที่เราต้องการน้ำหนักตัวเครื่องนะของ Dell อาจจะเบากว่าแค่นิดเดียวเองแต่ถ้าเราต้องการแบบไม่เกี่ยงอะไรแบบนี้เราก็ค่อยไปดูที่ เหมือนกับราคาก็ได้เพราะตัวอื่นของมันอะเท่ากันหมดเลยพวก CPU อะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าเป็นเราเราต้องการแบบไหนอะ Dell เนาะ โอเควันนี้พี่ก็มีแบบสอบถามมาให้ทำ นะ ก็ไม่ต้องปิดก็ได้
วันนี้เราจะมาสรุปนะครับ ที่เราไปได้สัมภาษณ์มา 3 คนนะครับ คนส่วนมากเลือก Dell นะครับ มากกว่า HP นะครับ เพราะว่ามีสเปคที่ดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ